สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีเรื่องราวของอาจารย์ระดับด็อกเตอร์ซึ่งสอนในมหาวิทยาลัยสองท่านนะครับที่จะมานำเสนอ ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยของไทย คือท่านด็อกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นอาจารย์ซึ่งสอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยวาเซดะประเทศญี่ปุ่นแต่เป็นชาวไทยเหมือนกันครับ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัฒจิตตั้งสินมั่นคง เราคงทราบดีแล้วนะครับว่า ท่านดอกเตอร์อานนท์เนี่ยท่านยอมพลีกายถวายชีวิตเพื่อปกป้องชาติศาสนาและสถาบัน ส่วนท่านอาจารย์เจหรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัฒจิตตั้งสินมั่นคงเนี่ย ก็คงจะเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนคนรุ่นใหม่ครับถึงแม้ว่าท่านจะสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยวาเซดะญี่ปุ่นก็ตาม วันนี้ ท่านถามดร.อานนท์ทีละข้อ ชี้เรียนถึงปริญญาเอกแต่โพสต์ไร้ทักษะการคิดในโลกของโซเชียลมีเดียมีการแชร์โพสต์ เฟซบุ๊ก ของอาจารย์เจ หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พัฒจิตตั้งสินมั่นคงคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยวาเซดะประเทศญี่ปุ่น ที่โพสต์ status ตั้งคำถามต่อการขาดทักษะทางด้านการคิดของผู้จบปริญญาเอกของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า ที่สะท้อนออกมาผ่านโพสต์ลูกบิดประตูเย็น ที่กำลังเป็นกระแสของดร.อานนท์อยู่ในขณะนี้ เราสงสัยในความหมายของการเรียนปริญญาเอก เคยเข้าใจว่าที่สังคมให้ค่าและฟังคนที่เรียนจบปริญญาเอกเพราะการเรียนปริญญาเอกนอกเหนือจากจะเป็นบททดสอบองค์ความรู้ที่เรามีในแต่ละสาขาวิชาแล้ว ยังเป็นกระบวนการที่ทุกคนน่าจะเกิดในเรื่องต่อไปนี้การตั้งคำถามและการหาคำตอบอย่างมีเหตุผลเพราะต้องแก้ปัญหาจากกระบวนการตั้งคำถามที่งอกขึ้นมาตลอดเวลาความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเพราะต้องอยู่กับความสงสัยในตัวเองตลอดเวลาว่าสิ่งที่ทำอยู่มีคุณค่าจริงๆไหม งานวิจัยก็ออกมาว่าคนเรียนปริญญาโทเอกมีอัตราเผชิญภาวะความซึมเศร้ามากกว่าคนทั่วไปหกเท่าตัว ไม่เข้าใจว่าคนที่เคยผ่านกระบวนการแบบนี้มาก่อน จะพิมพ์ status นี้ออกมาทำไมถึงไม่เกิดคำถาม ผมไปทำงานเป็นผู้สอนนักศึกษาปริญญาเอกในโรงเรียนบริหารธุรกิจ ที่ Sikrin School of Business Branch College City University of New York คำถามหนึ่ง ถ้าคนส่วนใหญ่ในสังคมเหยียดคุณ และมองคุณเป็นพลเมืองชั้นสองจริง เขาจะให้คุณเป็นสอนนักเรียนปริญญาเอกได้อย่างไร กูเป็นคนไทยจากประเทศไทยไม่ใช่คนจีนหรอกนะ ไอ้มืดตัวดำปีมันโกรธมาก ความรู้สึกคือ โห คนดำเป็นพลเมืองชั้นสองของอเมริกา ยังเหยียดและดูถูกเรา แล้วเราเองเล่าจะเป็นพลเมืองชั้นไหนกันแน่ คำถามที่สอง เราถูกเหยียดเพราะเราเป็นคนไทย เราเป็นพลเมืองชั้นสอง เพราะเราเป็นต่างชาติและเอเชีย หรือเพราะคนที่เหยียดคุณมีโลกทัศน์ที่คับแคบและค่านิยมที่บิดเบี้ยว พร้อมกับคำถามในใจว่า เราจะมาอยู่ทรมานเป็นพลเมืองชั้นสามชั้นสี่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเราทำไม คำถามที่สาม การที่คุณบอกว่าคุณเป็นพลเมืองชั้นสอง สาม สี่ ห้า คุณได้สิทธิ์รักษาพยาบาล สิทธิ์ในการใช้ชีวิตในสหรัฐ ต่างจากพลเมืองอย่างไร และคุณแน่ใจเหรอว่าคนอย่างคุณและเราไม่ใช่พลเมืองชั้นสามชั้นสี่ในบ้านเราเอง วันหนึ่ง อากาศหนาวมาก ผมจะเข้าบ้านเช้าเลยถอดถุงมือเพื่อให้จับลูกกุญแจไขลูกบิดได้ถนัด เอามือเปล่าจับประตูแล้ว เนื่องจากหนาวเย็นจัดมาก มือเปล่าๆเลยเกิดน้ำแข็งเกาะติดกับลูกบิดประตู ผมต้องก้มเอาลมปากร้อนๆเป่ามือ จนเอามือออกจากลูกบิด คำถามที่สี่ คุณผ่านกระบวนการทดสอบความอดทน ที่ทำให้มีอัตราเผชิญภาวะซึมเศร้ามากกว่าคนทั่วไปหกเท่าตัว แต่คุณยอมแพ้ให้กับลูกบิดประตูที่น้ำแข็งเกาะในอากาศหนาวเหน็บ ที่มันแก้ปัญหาได้ด้วย problem solving skill อย่างง่ายๆ แต่ถ้าเรายึดมั่นในการทำความดีเพื่อชาติบ้านเมือง ผมเชื่อมั่นว่าแล้วความดีจะคุ้มครองเรา อยู่ที่ไหนทำเพื่อใครก็ไม่เท่ากับทำให้บ้านเกิด คำถามที่ห้า การเรียกคนเห็นต่างว่าขยะและเรียกร้องให้คนกลุ่มนี้ถูกกำจัดก่อนจะให้ทหารออกมาทำรัฐประหาร คือการยึดมั่นในการทำดีเพื่อชาติบ้านเมือง ฝากให้คนชังชาติที่คิดจะไปอยู่บ้านเมืองอื่น ชาติอื่น แล้วสักวันคุณจะเข้าใจ คำถามที่หก คุณทราบไหมว่ามีคนไทยที่รักชาติมากมายที่เลือกที่จะอยู่เมืองนอก เพราะมันจะช่วยเป็นกระบอกเสียง ช่วยสร้างการรับรู้และเข้าใจให้ประเทศไทยได้มากกว่าการอยู่ในประเทศ ทั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภัทรจิตตั้งศิลป์มั่นคง คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยวาเซดะ จบการศึกษาชั้นปริญญาตรี จากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศึกษาต่อจนสำเร็จปริญญาโทและปริญญาเอก ด้วยคะแนนอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยวาเซดะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้านวิชาการอย่างสูง โดยเฉพาะด้านรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ในประเทศญี่ปุ่น ก็เป็นความเห็นต่างของผู้ที่เรียนจบระดับปริญญาเอกหรือด็อกเตอร์ด้วยกัน ส่วนคำถามที่ถามทั้งหกคำถามนั้น อ่านไปอ่านมาก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะพวกเราไม่ได้จบระดับด็อกเตอร์ จึงฟังดูแล้วเข้าใจกันเฉพาะคนที่จบด็อกเตอร์ด้วยกัน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ